สวัสดีค่ะ เรามาดูหอยทากกันนะคะ หอยทากปีนต้นมะละกอค่ะ มีทั้งตัวเล็กและก็ตัวใหญ่เลยนะคะ มีหลายตัวเลยค่ะ เป็นศัตรูตัวร้ายของมะละกอแล้วก็พืชผักต่างๆเลยนะคะ เราต้องเก็บออกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ มีหลายตัวเลยค่ะ นี้มีอีกนะคะ ถ้าต้นมะละกอดกๆนะคะ ต้องต้องเปิดดูทุกมุมเลยนะคะ เพราะว่าบางทีหอยทากจะหลบอยู่นะคะ เป็นอันตรายมากๆเลยนะคะ หอยทากจะนำไวรัสนะคะ มาใส่ต้นผักต้นมะละกอของเรานะคะ เดี๋ยวเราเก็บออกกันค่ะ เจออีกแล้วนะคะ สองตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ หลังฝนตกต้องระวังนะคะ หอยทากอันตรายมากๆค่ะ จะเยอะมากๆหลังจากที่ฝนตกนะคะ อากาศชื้นๆค่ะ บนยอดมะละกอก็มีนะคะ หอยทากชอบกินยอดมากๆเลยนะคะ ไต่สูงมากๆเลยค่ะ อยู่บนยอดนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ เก็บออกให้หมดเลยนะคะ เก็บออกหมดแล้วนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีหอยทากตัวร้าย เก้า ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทั้ง เก้า ตัวนี้นะคะ ไปปล่อยที่อื่นนะคะ ให้ไกลๆจากแปลงผักนะคะ จากต้นมะละกอเราเลยค่ะทุกท่านนะคะ หมั่นสังเกตต้นมะละกอนะคะ ต้นผักของเรานะคะ ว่ามีหอยทากหรือเปล่านะคะ ถ้ามีหอยทากแบบนี้นะคะ ให้เก็บออกได้เลยนะคะ ไม่ดีต่อผักและมะละกออย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ